สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมขอต้อนรับเข้าสู่คุยหลังเกมนะครับคุยหลังเกมในวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ โกงความตายไปได้นะโดยที่สามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับสองประตูต่อหนึ่งโดยโอ้ ก็บอกว่าเลยนะต้องบอกว่าอย่างนี้คือ แฟนแมนยู อ่าช่วงนั้นน่ะใน ช่วงเอาพูดจริงๆนาทีสุดท้ายอ่ะไม่คิดว่าจะกลับมาชนะได้แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็โกงความตายนะ Fergie time นะครับ Fergie time ว่าแมนยูก็สามารถเอาชนะได้นะครับวันนี้เราก็จะมาคุยหลังเกมกันมันก็มีเรื่องนะเรื่องคอนเทนต์มีอะไรให้คุยเยอะแยะเลยในวันในเกมที่แมนยูเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอังเดรโอนาน่านะที่ โดนวิพากษ์วิจารณ์อีกแล้วในเกมนี้เนี่ยโอนาน่าก็ทำเสียอีกแล้วนะ ผมผมขอใช้คำว่าโอนาน่าทำเสียแล้วกันเพราะว่า มันจังหวะที่มันควรจะรับได้ลูกเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ต้องรับได้แต่สุดท้ายโอนาน่าก็รับไม่ได้นะ แล้วเรื่องแม็กทอมนะ super sub ของเราสกอตแม็กทอมมิเน่ก็เออลงมาเซฟแมนยูอะเซฟทั้งเอริกเทนฮากเซฟทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซฟโอนาน่าและที่สำคัญเซฟแฟนแมนยูไม่ให้โดนล้อนะครับก็โอ้ย อันนี้คือสำคัญนะเซฟไม่ให้โดนล้อนะครับก็ สุดยอดเลยนะแม็กทอมมิเน่นะครับวันนี้เรามาคุยกันเอาละเราไปดูเกมกันเลยคือเกมในวันนี้นะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามาในชุดที่กระท่อนกระแท่นมากนะครับผู้รักษาประตูอังเดรโอนาน่าตัวจริงอยู่แล้วแต่ว่า เซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันมีข่าวราฟาเอลวารานมีการเจ็บเล็กน้อยทำให้แบบต้อง ต้องไม่มีชื่อนะแล้วจะกลับมาอีกทีนึงแหละหลังหลังเบรกทีมชาตินะครับเซนเตอร์แบ็กในวันนี้ก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ยืนคู่กับจอห์นนี่อีแวนนะครับ ในลายของวิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยไปยืนเป็นแบ็กซ้ายแล้วก็เดียโกดาโลยืนเป็นแบ็กขวานะครับกองกลางวันนี้เราได้เห็นคาซิมิโร่กับอัมราบัตยืนคู่กันแล้วนะครับแล้วก็กองกลางตัวรุกวันนี้เมสันเมาส์ปีกขวาบรูโน่เฟอร์นันเดสปีกซ้ายเนี่ยมาคัสและฟอร์ดหน้าเป้าลาสมุดฮอยลุนนะครับผม เกมเนี่ยต้องบอกว่า ผมคิดว่าแมนยู เอ่อ ช่วงเริ่มต้นเกมเนี่ย แมนยูไม่ได้แบบทำอันตรายอะไร เบรนท์ฟอร์ดสักเท่าไหร่นะผมคิดว่านะ คือเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นฝ่ายที่ได้สวนบ้างนะสวนบางจังหวะแล้วทำทำอันตรายแมนยูมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วคือ แมนยูก็ไม่สามารถทำอะไรเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับแล้ว แล้วเบรนท์ฟอร์ดก็มีจังหวะที่ตัดบอลแมนยูได้กลางสนามลูกนี้เป็นคาเซมิโร่ที่ ที่จ่ายพลาดแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดก็ตัดบอลไปได้แล้วก็ฉกขึ้นไป แล้วก็มีจังหวะยิงแต่ยิงก็ไปติดบล็อกแต่สุดท้ายเนี่ยเป็นวิกตอร์ลินเดเลิฟที่มาสกัดทิ้งไปแล้วมันไปชนเพื่อนนะ สกัดเสร็จเรียบร้อยมันก็มาเข้าทางของไอ้แมตตี้เอเจนเซ่นยิง ลูกนี้ต้องบอกว่า มันก็เป็นความโชคร้ายของโอนาน่าหนึ่งจุดคือ คือบอลมันแฉลบแล้วโอนาน่าก็เหมือนจะเดาทางแล้วว่าบอลจะพุ่งไปทางนั้นแต่สุดท้ายคือ บอลมันก็แฉลบแล้วมันเข้ากลางประตูนะโอนาน่าก็เสียจังหวะแล้วก็โดดเซฟไม่ทันลูกนี้น่าเสียดาย แต่ผมมองว่านะมันควรจะเซฟได้แล้วก็ พอจบครึ่งแรกแมนยูโดนนำ หนึ่งศูนย์ เนี่ย ปีเตอร์ชไมเคิลนะครับเขาก็ได้ ได้เป็นนักวิเคราะห์ในเกมนี้ของพรีเมียร์ลีกเขาก็พูดแล้วว่า จังหวะนี้โอนาน่าควรจะทำ ทำได้ดีกว่านี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะปีเตอร์ชไมเคิลเขาบอกว่าเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโอนาน่าเนี่ยต้องต้องกระโดดแบบอ่าเขาเรียกว่า footwork อ่ะก่อนที่จะรับลูกนี้ คือรู้อยู่แล้วนะว่าบอลมันมีโอกาสแฉลบนะโอนาน่าไม่ไม่ควรจะทำอย่างนี้เลยนะครับไม่เข้าใจว่าโอนาน่าไปเรียนการเซฟประตูมาจากสำนักไหนนะแต่ก็ คือไม่ควรจะเสียประตูนี้นะครับก็โดนโดนหนักอยู่นะสำหรับโอนาน่าก็จบครึ่งแรกแมนยูก็โดน อ่าเบรนท์ฟอร์ดนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์พอเริ่มครึ่งหลังมาเนี่ยแมนยูเปลี่ยนเอาคริสเตียนอีริเซนลงมาเนี่ยผมมองว่า เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องมากเลยนะในการเอาคริสเตียนอีริเซนลงมาเพราะว่า พออีริเซนลงมาเนี่ยมันสามารถแบบสร้างจังหวะสร้างอะไรให้เพื่อนร่วมทีมได้เยอะเลยนะครับแล้วแมนยูก็มีโอกาสเยอะขึ้นมากๆหลังจากที่คริสเตียนอีริเซนลงมานะครับแต่จนจนแล้วจนรอดเนี่ยมันก็ ยังทำทำอะไรเบรนท์ฟอร์ดไม่ได้นะแล้วก็เปลี่ยนกานาโชลงมาแรชฟอร์ดออกไปนะครับ ก็ยังมีโอกาสเรื่อยๆนะครับแล้วมันมีใกล้เคียงสุดเนี่ยก็คือลูกที่ กานาโชนะครับคอสเข้าไปคอสลูกเลียดเข้าไปแล้วบอลมันไป โดนมาซิยาวสกิดเปลี่ยนทางแล้วไปชนกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดเข้าประตูลูกนี้ แต่ว่า วี อาร์ เขาเข้ามาเช็คแล้วมันเป็นลูกล้ำหน้าก่อนนะลูกล้ำหน้าของมาซิยาวในจังหวะนั้นมันน่าเสียดายมากนะผมคิดว่า เฮ้ยมันกำลังจะกลับมาแล้วแต่พอไม่ได้ประตูลูกนั้นน่ะโอ้โหไม่มีใครคิดว่าจะกลับมาชนะได้คือเสมอก็ดีแล้วแต่ว่าถามว่าโอกาสที่จะยิงตีเสมอได้ไหมอ่ะมันพอมีนะตอนนั้นน่ะมันพอมีโอกาสที่จะยิงตีเสมอได้แต่ว่า เออ มันก็หลังจากแม็กทอมมิเนลงมานะ แมนยูก็ได้ โอกาสเรื่อยๆนะครับจนถึงท้ายเกมนั่นแหละแม็กทอมมิเนก็ มาซ้ำลูกยิงที่ดาโลยิงไปแล้วบอลมันกระชอกมาเข้าทางแม็กทอมแม็กทอมก็เกี่ยวนะอย่างสวยแล้วแหละถ้าไปดู replay เกี่ยวบอลปุ๊บแล้วก็ volley โอ้โหเต็มข้อเข้าไปลูกนี้ เข้าไปทำให้แมนยูตีเสมอหนึ่งหนึ่งลูกนี้ผมมองว่าต้องให้เครดิตกานาโชด้วยจังหวะนั้นนะที่กานาโชไปพิงบอลเล่นอยู่ทางมุมซ้ายแล้วก็ cross เข้ามาให้ดาโร่ยิงลูกนี้นะ คือ กานาโชเนี่ยเขามีมิติการเล่นมากกว่าแรชฟอร์ดแล้วตอนเนี้ย ผมมองว่าถ้ายังดึงดันให้แรชฟอร์ดลงเล่นโดยที่ไม่พักแรชฟอร์ดหน่อยเนี่ย มันจะมีทั้งข้อเสียต่อแรชฟอร์ดแล้วเป็นข้อเสียต่อแมนยูด้วยนะคือการนาโชควรจะมามาแย่งตำแหน่งตัวจริงของแรชฟอร์ดได้แล้วในตอนเนี้ย ไม่ใช่แบบดึงดันปล่อยแต่แรชฟอร์ดลงเห็นไหมคือผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมแรชฟอร์ดลงเกมนี้นะไม่สามารถโชว์แบบ โชว์ทีเด็ดอะไรได้มากช่วยแมนยูอะไรได้ไม่เยอะเลยนะมีแต่จะไปเองจังหวะหนึ่งช่วงครึ่งแรกอ่ะที่แรชฟอร์ดบุกทะลุไปเองแล้วมีสามเมาส์แบบกลางมือขอบอลอยู่ลูกนั้นอ่ะแต่แรชฟอร์ดก็ตัดสินใจยิงเองซึ่งมันเป็นมุมที่แคบมากนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าแรชฟอร์ดจะดึงดันไปทำไมจังหวะนี้นะครับมันก็ นั่นแหละ ก็หลังจากแม็กทอมมินีเนี่ย ยิงตีเสมอให้กับแมนยูแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่ประมาณสองนาทีโมเมนตัมมันมาที่แมนยูแล้วตอนนั้นน่ะ ก็แมนยูพยายามแบบบุกเอาประตู ประตูขึ้นนำให้ได้ก็สุดท้ายก็ขึ้นนำจริงๆนะแต่ก่อนที่ก่อนที่ลูกแม็กทอมจะโมงมันจะมีก่อนหน้านั้นลูกมาซิยาวได้ยิงจะจ่อก็เกือบเข้าเหมือนกัน นะแต่มันก็ไม่เข้าบอลมันก็โดนเคลียร์มาจนถึงนาทีสุดท้ายคือท้ายจริงๆนะ คือโอกาสนั้นนะมันเป็นโอกาสครั้งสุดท้ายที่แมนยูจะได้เปิดบอลเข้าไปเล่นแล้วลูกบูโน่เปิดให้แม็กควาย บูโน่ก็เปิดจากกลางสนามไปให้แม็กควายแม็กควายก็โหม่งย้อนกลับมาให้แม็กทอมโหม่งเข้าไปโหลูกนี้เฮกันลั่นทั้งสนามผมเชื่อว่าแฟนแมนยูทุกคนอ่ะเฮแน่นอนจังหวะเนี้ย เพราะว่ามันปลดล็อกอะไรหลายอย่างนะปลดล็อกทั้งการที่ชนะในบ้านเป็นสักทีนะคือคาบ้านมาสองสามเกมแล้ว ก็ชนะสักทีในพรีเมียร์ลีกนะครับคาบ้านมาบ่อยแล้วแล้วก็ สกอตแม็กทอมินีก็ยิงสองลูกนะครับเป็นพระเอกในเกมนี้นะก็สุดยอดเลยนะครับอีกคนหนึ่งที่เราจะพูดถึงไม่ได้เลยไม่พูดถึงไม่ได้เลยคืออ่าไม่ใช่แฮร์รี่แม็กควายนะแฮร์รี่แม็กควายเนี่ยคือ เกมนี้ต้องบอกว่ากลับมากลับมาคือเกมไหนที่เขาเล่นดีเราก็ต้องชมนะเพราะว่าเกมไหนเขาเล่นแย่เราก็บ่นเขาไปแล้ว เกมนี้เขาเล่นดีนะต้องชมเขาหน่อย ลูกยิงอ่าสองหนึ่งก็มาจากแม็กควายหม่งชงให้แม็กทอมนี่แหละนะ ก็ชนะไปสองประตูหนึ่ง จบเกมนะครับคนแรกที่นักข่าวถามเลยก็คือสกอตแม็กทอมินีเขาก็บอกว่า คือ เขา เขาอยู่กับแมนยูมานานตั้งแต่อายุห้าขวบนะ เขาก็เห็นหลายๆอย่างคือหนึ่งในนั้นคือ ดี เอ็น เอ ของแมนยูคือจะไม่ยอมแพ้จนถึง อ่าจนนกหวีดหมดเวลาเลยนะมันก็ถ้าเป็นอย่างนี้ได้มันก็ดีแต่ ผมมองว่าบางเกมที่แมนยูปล่อยปล่อยจอยมันก็มีเหมือนกันนะครับผมมันก็ต้องไปแก้จุดนี้ด้วย คือเกมนี้ไม่ยอมปล่อยจอยง่ายๆนะมันก็เป็นเพราะว่าเรามีโอกาส นะครับคือแม็กทอมก็บอกว่าเขาก็ถือว่าเกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่อยู่ในความทรงจำในฐานะนักฟุตบอลของเขานะก็บอกนะครับ ส่วนทางด้านเอริกเทนฮากเขาก็ชื่นชมแม็กทอมมาแหละนะว่าเขา ว่าแม็กทอมมี ดี เอ็น เอ การเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากนะมากอันดับต้นๆของนักเตะภายในทีมเลย เพราะว่าอยู่กับแมนยูมานานนะก็ขอชื่นชมแม็กทอมประมาณนี้นะสำหรับเทนฮากนะครับแล้วก็ถือว่า นับเป็นเกมที่ดีที่จะได้เริ่มต้นกลับมาให้ได้นะครับกลับมาสู่เส้นทางนะสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผม ก็ ตบมือให้ทุกคนนะเกมมันชนะก็ต้องตบมือไหมถึงว่าถึงแม้ว่าลูกเกมบางจังหวะเนี่ยมันจะมีมีโอกาสที่ เออที่จะคาบ้านแล้วก็ มันควรจะทำได้ดีกว่านี้บางจังหวะแต่ก็เราก็สามารถชนะได้แล้วก็ไปปรับมันต่อไปนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะก็จะประมาณนี้สำหรับการคุยหลังเกมของเรานะครับเรื่อง เรื่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผมก็จะมาพยายามอัปเดตให้ทุกๆวันนะครับก็แล้วแต่จังหวะนะวันไหน มีเวลาเยอะเวลาน้อยนะครับก็จะมาอัปเดตนะใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากหน่อยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องต้นซีหน่อยนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคือการกดไลค์คลิปนี้ครับเพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นยังไงก็ฝากด้วยส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว